โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะพบกับผมในรายการ GS Gamer นะครับ ก็อัดใหม่ซะแล้วนะฮะ ดีเมื่อกี้ผมไปปรับsetting หน่อยๆ ก็เพราะว่าเกิดการอัดกด Z แล้วก็พักกด X นะก็คือกด Z ยาวๆนี่ก็คือการกระโดดของ Cookie Run ใน BlueStacks นั่นเอง กด X กด Z ยาวๆเลยคลิปเต็มหน้าจอเลยฮะแล้วลบทิ้งไป ไม่ใช่ท่านผู้ชมมาดูครับนี่ครับ มันเยอะขนาดไหนฮะ นี่ฮะ โอ้ยเต็มหมดเลย นะไปแล้วก็ลบไปนะฮะ โอเคลบไป นะฮะเรียบร้อยนะฮะแล้วเข้า BlueStacks ของเราเหมือนเดิม แล้วก็เริ่มเกมฮะ แล้วก็เริ่มเกม อันนี้นะฮะก็จะเป็นการกระโดดแบบกดตัว Z นะฮะ ส่วนหมอกดตัว N นะฮะ แต่ ก็ผมมีเอ้ย lucky นี่หว่า เหรียญวางด้วย lucky นะฮะท่านผู้ชม ก็วิธีหมอบนะฮะแบบ ใหม่นะฮะคือกด X ก็กระโดด กด Z ก็กระโดด กด C ก็กระโดด กด V กด B ก็กระโดดจะกด N นะหมอบฮะ เรานะฮะ ผมไปค้นสูตรมานะท่านผู้ชมอาจจะรู้หมดแล้วนะครับไม่บางคนอาจจะไม่รู้อาจจะกดอย่างนั้นอยู่ ก็บางคนอาจจะกดเมาส์นะฮะเปลี่ยนได้เลยนะฮะถ้าคุณมีคีย์บอร์ดนะครับอันนี้ผมเล่นในคอมนะฮะอันนี้คือโน้ตบุ๊ก นะครับ ผมปิดเสียงไว้เพราะมันน่ารำคาญนะเสียงดัง นะฮะ ก็อัดไปแล้วแหละตอนแรกอัดไปแล้วนะฮะใช้ Camtasia Studio 7 อัดไป และไอทาง YouTube มันมีปัญหานะฮะมันเลยใช้ไอ้นั่นอัดไม่ได้นะก็เสียดายจริง ผมอัดกับพี่นี่ไว้ไงอะไรวะ นี่พี่บิ๊กซีฮะพี่ผมเองนะครับก็อัดรัดกันไปฮะก็เลยไม่ได้ยินเสียงของเขาถ้าผมใช้โปรแกรม Bandicam อัด ใครรู้ช่วยบอกทีถ้าได้ยินเสียงคนอื่นงั้นนะบอกหน่อย นะฮะบอกกันหน่อย ส่วนไอ้เรื่อง BlueStacks กับ Cookie Run เรายังไงเราจะช่วยเดี๋ยวจะสอนอีกที คลิปหน้าแล้วกันอาจจะสอนก็น่าจะนาน วันสอง part อะ2-3 part เพราะว่า ไอ้ Bandicam เนี่ยของผมมันไม่ได้แท้ไงมันได้แค่10 นาทีนะฮะ อึ๊บเฮ้ยไม่ถึงอีกแล้วอะผมไม่ถึงตรงนี้ทุกทีเลยเขียนยิ้มแพทใหม่นะโอ้1,100นะฮะ โอเค1,400โอเคนะฮะ ก็เดี๋ยวสักครู่ ขอดูที่สมบัติสักครู่นะฮะนี่ฮะดูเมาส์ผมดิ นะฮะ นี่เราคุกกี้15คุกกี้15อันนะฮะ อย่างว่าจะอัพตัวนี้ให้เต็มแล้วเพราะมันอีก3เวลจะเต็มแล้วจะซื้อตัวนี้ก่อนก็ดูตังค์นะฮะ แล้วก็อัพนางฟ้ายาวๆนะฮะอัพยาว โอเค ก็กด Z นะฮะการกระโดดหรือว่ากด X ถ้าคุณถนัดไม่ว่ากด C หรือกด V หรือกด B ถ้าคุณถนัดนะครับผมถนัดกด X มากกว่าเอ้ยกด Z มากกว่าส่วนหมอบนะฮะคุณไม่ต้องไปกด N นะเปลี่ยนไปเลย เปลี่ยนเป็นกดปุ่มล่างฮะเหมือนคุณเล่น Audition แบบซ้ายขวาซ้ายขวาเงี้ย มันก็จะกดตามความสั่งของคุณนะฮะ ถ้าเรากด ตัวลงนะมันก็จะหมอบ กดตัวไปตัวซ้ายเงี้ยมันก็จะกระโดดถ้าคุณกดไปขวามันก็จะหมอบ ถ้ากดขึ้นอย่างเงี้ยฮะกดขึ้นอย่างเงี้ยมันก็จะกระโดด พอเข้าใจกันนะพอเข้าใจกันนะ คงน่าจะเข้าใจกันได้นะฮะเพราะว่าโตๆกันแล้วนะครับ <laughs> ผมก็ไม่ได้หาเด็กอะไรเลยนะก็โตๆกันแล้วนะไหนๆก็ ปึ๊บปึ๊บนะเก็บเหรียญนะเก็บไปครบ1,500นะครับเพราะตัวนี้มี quest ของมันอยู่นะฮะ กิจกรรมใหม่นะกิจกรรมใหม่ จริงๆให้เป็นกิจกรรม combo นะฮะโอ้ยได้ lucky ได้เยอะได้เยอะ lucky ได้เยอะนะฮะเดี๋ยวหัวใจผมจะ up เต็มละ เดี๋ยวก็ซื้อสเก็ตบอร์ดปุ๊บก็จะ up หัวใจ up เยลลี่ แล้วก็ไอ้นาฬิกาปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อน ไป up คุกกี้ของเราก่อนก็คือนางฟ้า พอ up นางฟ้าครบเวล7ปุ๊บนะครับผมจะเปลี่ยนเป็น up นางฟ้าได้เวล1จะเปลี่ยนเป็น up ไอ้นาฬิกาครบเวล20ก่อนว่ามันอีก5เวลก็ครบแล้วอ่ะ เสียเวลาเปลืองนะฮะโอเคทีนี้เรากระโดดได้โอ้ เก็บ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  นี่เหรียญเยอะเหรอฮะปู่ ครับ ปู่เสกตังยังไงบอกผมหน่อยผมชีวิตจริงผมจะได้ไปทำบ้างอะปู่ ผมจะได้ไปซื้อคอมใหม่ โอเคตอนนี้ก็ตี 1กว่าแล้วนะ เอาก็ต้องเสียงเบาๆกันหน่อยแต่ผมจะเร่งพยายามเร่งไมค์นะผู้ชมได้ดัง ไม่รู้ตอนนี้ดังหรือเปล่านะฮะ มั้งไม่รู้ยังไม่ดังหรอกนะฮะ ตอนนี้ไม่ดังเลยนะฮะยังกระจอกกระจอกกังกากากอยู่นะนักแคสเกมของผม เนี่ยเดี๋ยวก็ถ้ามีโปรแกรมใหม่ๆโปรแกรมอัดคลิปอย่างเงี้ยก็ อัดปั๊บก็นี่เลยนะครับยังไงอะ อธิบายไม่ถูก ก็อาจจะ cast เกมแบบเต็มหน้าจอท่านผู้ชมมันจะได้ไม่ต้องมานั่ง cast เกมอย่างเงี้ย ลำบากลำบน ได้ยินเสียงก็ไม่ได้ยินเสียงเกมนะฮะ โอ้ยมันลำบากผมนะฮะ เราเปลี่ยนในนี่ละเดี๋ยวไปรีนี่ละ อุ้ยเกือบตายผมจะไปรีนี่แล้วอะไรวะ Windows ใหม่ เป็น Windows 7เหมือนเดิมนี่แหละนะฮะมันก็ดีอยู่แล้วโอเคตังค์ได้1,900โอ้ยเกือบ 2,000 เนี่ยโชคดีจริงๆตอนนี้นะฮะ ก็จะเปลี่ยนเป็นเกือบ 2,000 นี่ก็6 นาทีแล้วโอ้ย มาต่อ part 2แล้วกันเดี๋ยวมี part 2ต่อมันยังไม่จบหรอกนะบอกให้ เชิญ gift point ของเราเนี่ยเปิด on ไว้นะฮะ เนี่ยดูดิดูหัวใจผมดิ129นะฮะใช้ได้ไม่จำกัดเลยทีเดียวก็อาจจะงงไอ้ สารตัวเนี้ยรู้มาจากไหนนะฮะ นี่ฮะ เพจเนี่ยฮะ เพราะว่านี่ฮะอีเวนต์การเชิญเพื่อนใช่ไหมใครเพิ่งหัดเล่นนะฮะเข้ามาอีเวนต์การเชิญเพื่อน เชิญเพื่อนครบ50คนจะได้เพชร100อันนะฮะผมได้มา2กิจกรรมเลยทีเดียว ได้200เพชรแล้วก็ได้อีก100เพชรฮะไป อันนี้มาอะไรวะ อีเวนต์ใหม่ใส่โค้ดนะ จะรู้อยู่แล้วนี่ฮะก็เปิด on ไว้นะฮะ gift ให้ gift point นะส่วนอันเนี้ยผมจะไม่เปิดให้เห็น รอผมมีกล้องดีๆจะเปิดให้ผู้ชมดู นะครับเดี๋ยว BlueStacks เนี่ยเดี๋ยวจะเอาลิงก์โหลดไปทาง ด้านล่าง description เอ้ยไม่ต้องไม่ให้ดีกว่า เดี๋ยวรอผมอัดอีกทีนะฮะ อัดเป็นไอ้นี่เลย นะฮะอัดเป็น ยังไงอัดเป็นอีกอย่างหนึ่ง อัดเป็นแบบ สอนโหลดอย่างเงี้ยโหลด Cookie Run ด้วยโหลดอะไรด้วย ผมก็แปลว่าผมต้องลบ BlueStacks แล้วลบมาถ่ายใหม่ดิ โอ้ยสวย อะไรเรื่องนั่นอีกอะ ถ้าผู้ชมอาจจะเคยเล่นโทรศัพท์ใช่ไหมBlueStacks ก็เหมือนโทรศัพท์นะฮะเดี๋ยวลิงก์โหลดผมจะสอนโหลดนะฮะส่วนพวก Google อย่างเงี้ยนะ ถ้าให้ร้านทำให้ก็ ไม่รู้ฮะคุณไม่ต้องไปดูคลิปอื่นเดี๋ยวคลิปที่ผมเรียนรู้มาจากเขาเนี่ย จะเอาไปหาด้านล่าง description นะได้วิ่งผัดมาด้วยแหละ โชคดีจริงๆโอเคนี่ก็8 นาทีแล้วเดี๋ยวต่อ part 2ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อาจจะมีได้หลาย part นะเรื่อง Cookie Run เนี่ย สอนปั๊มตังมาอันเนี้ยสอนปั๊มตังไป นะคลิปก็ชื่อว่าปั๊มตังด้วยตะลุงนะ ไม่เอาอะไม่เท่เดี๋ยวค่อยตั้งใหม่แล้วกัน ช่างมันช่างมันโอเคไปเรื่อยๆเลย ปั๊มเรื่อยๆเลยฮะ ก็เนี่ยจะ45,000ละใน45,000ปุ๊บซื้อตัวสเก็ตบอร์ดปุ๊บ ก็อาจจะปั๊มต่อนะนั่งปั๊มต่อเรื่อยๆนี่ก็โอ้แป๊บๆนะฮะดูดิ ผมนึกว่าจะไม่ถึง30,000อย่างไวเลยเนี่ยมันถึง30,000ไวมากอะ ทีมคุง TH นะฮะ เนี่ยผมว่านะจะเอ้ยโอ้ยกำ ใครมีเพื่อนสนับสนุนนะที่เล่นนะแต่ Cookie Run ทุกคนนะฮะก็ส่งมาให้ผมหน่อยทางด้านล่างทางแชทนะฮะส่งมาให้หน่อยเพราะว่าผมต้องการเพื่อนอย่างมากนะกับคนที่เล่น Cookie Run ทุกคนนะเพื่อนที่เล่น Cookie Run ทุกคนเอามาให้หมดนะครับผมขอหน่อยนะเพราะว่าผมจะเพิ่มเพื่อน เอาเพื่อนไปปุ๊บก็เชิญเข้ามาเล่นเนี่ย เชิญครบ100คนปุ๊บผมจะได้ซื้อเก็บตังค์ซื้อตัวโจรสลัด นะครับส่วนไม้สองผมก็น่าจะเป็นโจรสลัดสักทีนะฮะรอมานานแล้วเนี่ย จะได้เล่นแบบโอ้ยจริงๆจังเขาสักที ฝันนะก็ฝันไป โอเคแล้วก็นั่งกลับเก็บตังค์เราซีซั่นเก่าเนี่ยผมว่าดีสุดแล้วนะเอฟเฟกต์ไม่ค่อยเยอะขนาดนี้ แล้วก็ปั๊มตังค์ได้ดีด้วยนะฮะ เห็นไหมก็เอฟเฟกต์ใหม่ก็จะโดนง่ายมากๆก็ช่างมันไม่เป็นไรช่างมันไม่เป็นไรโอเคคลิปเดี๋ยวจะจบตอนนี้ละ ให้ผมพักแป๊บนึงหาที่พักก่อน เฮิบเฮิบเฮิบนะ เราเนาะเขาจะได้พักแล้ว อีแก โอเคฮะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาชอบไลค์ ถ้าชอบผมก็ subscribe นะแล้วเจอกัน